เป็นบ้าบ่ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วคือเก่า หมอกจ๋าพาทัวร์เมื่อนี้สิพามาเอาต่อหัวเสือครับ นี่ครับ ทางนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
เดี๋ยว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 
สบจุกแล้วครับ ผู้ใหญ่บ้านพาเพลิน เต็มอยู่ปะ หึ
เต็มอยู่
โอ้เสียด่างจี นี่ครับเอาออกแล้ว
เอาโอ่งใส่ไปถือไป
นี่ก็ต้องขว
ทั้งกลางก็มีอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ครับ
โอ้ยใส่ได้อยู่ดอกใส่ได้
โบออกเทระด่างเลย
มันก็ยังหันดัง
เงี้ยวเงี้ยวเอ้าเอ้าเงี้ยวใส่ตาละบาดเอ้า
ใส่ได้ไหมฮะ
อ่าสูกูเสียเปรียบไปงานนี่
<laughs> เรียบร้อยครับหนึ่งรัง นี่นั่นกับหัวครับ ไปต่อครับไปต่อ เอาละกับป้าย อันนี้มาสามครับเอาใส่เสียงให้เห็นที่ล่ะ
อ่าเห็น
กูเราปั๊มปั๊มลมมานำเนาะมาเป่าแม่นออก เอามีดแทะที่ละ
แล้วมันจะเป่าให้เบิ่ง
<laughs>
ออกอยู่บ่เอ้าพี่เอานี่
เดี๋ยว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 เมียพญานไปส่งก่อน
แม่น
นี่ครับเมียพญานครับ โอ้ยเมียมันนำมาเบิ่งนะปุ่น ปุ่น ไป
หากระโดดกระเดอะ
ไงเห็นมึงดูล่ะ
เดี๋ยวนี้
ใช่ประมาณนี้ปกติ
อืมธรรมดาอยู่ ดูขี่มันไหน ไปครับ หางต่อไปครับ นี่ครับอีกห้างหนึ่ง แต่ว่าห้างนี้บ่ทันเอานะครับ นี่ครับ ห้างนี้กับห้างใหญ่เลยแต่ว่าบ่ทันเอานะครับ เอาห้างน้อยซะก่อนมื้อนี้ครับ นี่ว่าสิเอาจักหาหั่งซะก่อนครับ
จ้ะ
จ้ะ ข้อสามทีโซกราบจะวิ่งมาหาท่านคนละหนึ่งสองสามมาสิ นั่นอัดไว้ซะก่อน แมน
โอ้เตรียมนี่ดิฮะ
นั่นก็
เตรียมนี่ดิ
เตรียมแนวใด
มันเตรียมมันเตรียม
เบิ่งครับเบิ่งครับ โอ้โอเคเลยครับแนวนี้ โอ้เกี่ยวรัดตาตาลัด เพราะว่าสีขึ้นผู้จัดการครับมัน พอละพอละ ครับ อืมแมน สุดยอดครับแมน
โอ้ยมีกระจกกูเสียเปรียบ เบิ่งแม่พญานี่เด้อ
บ่เตรียมครับ ถอด ให้จับพี่ ครับ
งัดตั้งสิ
เอาเนี่ยมันก็ยังเต็มกระดอกกระเดีย
ฮะ
เต็มทั้ง
เนี่ยมันก็ยังเต็มกระดอกกระเดีย
ประมาณเดียวกลัวต่อปีนี้
ตัดออกน้ำเนี่ยอยู่ทั้งหลัง
บ่เต็ม
บ่เต็ม
ว่าตั้งเป็นต้นประมาณต่อเป็นนักสีก็ยัง
ต่อกระปิดกระปอยครับปีนี้
มันเป็นยังไงกระปิดกระปอย
บ่ปานใด มันหัวกระถอดออก
อืม จะใส่อีกจะได้ดัง ใส่อีกเลย
เรียบร้อยไปอีกข้างหนึ่งครับ
ทำไมมันไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยไอ้เนี้ย
ไปห้างต่อไปนะครับ ห้างนี้เอาไว้มือไม่ครับห้าง ห้างนี้เอาไว้ก่อน
เอเลี่ยนบุกต่อ คนที่เข้า
แต่ห้างนี้ที่เอากับห้างนี้
ห่างห่างเห็นบ่นี่
ฮะ
เห็นบ่ห่าง
เอ้าลูกมันคือเป็นแนว
มันสิห้างว่ะ
เอาลูกเป็น
มันถั่ว
ลูกเป็นเต็ม
นี่ยังจีนี้เดิน นี่ครับสภาพของมัน มันกำลังจะหนีครับ โอ้ยแมนบออกหากินเลย ข้ารวด ดึงออกมาเลย
คนเอาต่อเดี๋ยวผมจะสับหน่อไม้
ลวดพ่อใหญ่ลวด
ฟันมันขาดฟันบ่นี่เห็นบ่
โลกผ่าของแปลกไปฟันลวก
เห็นบ่มันสิหนีบ่
เอาวังสามสี่หมื่นนั่นพอดีเลย ลูกปานพาซื้อวี
ห้างตัวห้างบ่เสีย
ว่ามันไหลซ้ำมันก็ไข่ได้เลย ว่ามันไหลซ้ำนี่ก็ได้เอามันจะด่างมันมา <laughs> โอ้มันถอดดีๆ
ห้างนี่ถอดครับห้างนี่มันสิห่างแล้วครับ
โอ้มันหันก็สิเต็มดีขนาด โอ้ยพุ่นน่ะ
มันก็เลยจำเป็นต้องเอานะครับ
มันก็ใส่อยู่เด้อล่ะ
แต่มันก็ใส่อยู่
ใส่ก็สิบ่เลี้ยง
ฮะ
มันใส่มันก็สิบ่เลี้ยง
มันใส่ลูกอยู่บ่
ใส่อยู่มันก็สิบ่เลี้ยงติ
โอ้ทยอยออกไปเรื่อย
อืม
โอ้เขาจะกัดฉะนั้นฉะเนี่ยกัน อ๋อ
มันคือคือมันสีนี้นะครับตัวให้
โอ้ จะเสียงอะไรจะเหี้ยอะไร
ให้
โอ้
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งห้างนี้ครับห้างไงครับ ให้ได้ในงานครับมึง เบิ่งห้างนี้ก่อน อู้ ให้พามาเบิ่งให้ได้งานนะครับ อู้
เอามาสิถือให้เอา
นี่ครับ
สิถือให้ผู้สูงให้
ฮะ
ผู้สูงเอา
ฮะ
ผู้สูงเอา ถือให้ โอ้แมวมาแล้วครับ โอ้แมว โอ้
หันไปหยัง เป็นบ้าบ่ เพราะว่าไปสิ
พอดอก ที่เป็นกลางมาจาก
เป็นแม่อยู่ด้วยล่ะ โอ้ยเสียดายหลังที่เมื่อวัน มันเป็นเขียวนะ
เป็นเจียวบ่ โอ้ยเมียน่าหลาย บ่อยากขากเลยเมียนี่ ดังหนาบ่มีดังดังหลังเต็ม
มันเป็นเขียวด้วย ว่าเตรียมไปไหนเด้
เต็มมันหนาบ่มี โอ้ยเนี่ย เออ เออ ถูกครับ อืมคอยเห็นเขาเนาะ
เอาง่ายครับ พอขนาดเลย
เป็นอย่างนี้เนาะ
ไปอีกที่บน
เอา
ฮะ
เอาฟองเอาฟองเอา ต้องหาให้หมด ของห่วง เนี่ย อ๋อเป็น แล้วเนี่ย ลักษณะ
ใช่จริง
กล้องมันมั่วละมองเหมือนเบิ่งที่มันนั่น คือข้างหลังมันชัดแน่ก็
จอดเอา
มาว่างหมองบเปียกได้เรียน
เนี่ยเสือกที่ปอนเขาบอกออกมา
ร้อนติด
เสือกมันมีปอนออกมา
ยังติด
เสื้อสี
ถึงเออเมียนางพญามัน ตีเห็นอยู่วะนี่ เขาเห็นแต่ต่อต่อยมาจะต่อยต่อ
ดังที่
ถูกอ่อนบ่ โอ้คือเมียใหญ่เสียอยู่บดนี่
ยัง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  ปอด ฮะ
แคะเบิ้ง อืม มองว่าแคะเบิ้งคนไปสั่น ก็มันหนาคนไปดิ
มันอยู่ต่ำสิ ก็เตรียม มันมีลูก
นี่ เห็นอยู่บน นี่
มันบ่หลาย
มันดำ ลูกดำดำ เห็นบนมีทั้งกลางมีทั้งกลาง
มีทั้งกลางบ่
จะ แค่เอ๋ มีอะไรอยู่ข้างในมั้ย มีอะไรมั้ย มีอะไรอยู่ข้างในมั้ย มีอะไรมั้ย
มีอยู่บ่
เอา ตัวเนี้ยตะขอมัน ตรงไหนหัว แม่บอกอะไร ข้ามแม่มัน มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว งัด บ่ work ปานไหนอีกเลย งามได้งามนั่นบ่ work โอ้แม่มันดูครับ
กันบ่ เป็นเนี่ย
การนี่ใช่กูกูหั่งอยู่
นี่ฮะผลงาน ยังก่อน
การนี่ใช่กูหั่งนี่คนเดียวนี่เตรียมเล่นกระโถด
อืม มันซับกันดิ นี่นะครับผลงานครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งห้างต่อห้างที่บัวหันเอานะครับ โอ้ยอีกห้างหนึ่งหมดย่างไปมันย่างไก่มาแล้ว นี่ห้างนี้ห้างไงเติบอยู่ได้พี่น้อง นี่เติบอยู่นี่ นี่อีกห้างหนึ่ง ที่ห้าง ต่อบ่ใหญ่ปานไหน แจ้งสุดใหม่พร้อม ถ้าเห็นบ่เห็นดอก ถือกล้องก็ได้ นี่ นี่ นี่ครับหางแตกหางออกมาแล้วครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนำด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ